สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลย หรือสายด่วนปิดด่วนนะคะ ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการเลยค่ะค่ะ <coughs> จัดส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ พี่ๆขา วันนี้นะคะมาใน อี พี ที่ สองร้อยห้าสิบหก ค่ะ สองห้าหก แล้วนะคะ ราคาเดียวเลยวันนี้องค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน องค์ละ สามร้อย บาทนะคะ สี่องค์ หนึ่งพัน เลยนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรกรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการแรกรายการที่หนึ่งนี้นะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ลงรักปิดทองเก่าๆเลยค่ะ องค์นี้ นี่นะคะ สวยเก่าสภาพดีเลยค่ะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ ลงรักปิดทองเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ สามร้อย บาทค่ะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ลงรักปิดทองเก่าๆนะคะ สามร้อย บาทค่ะ รายการที่หนึ่ง รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สอง รายการที่สองนี้นะคะ เป็นพระไม่ทราบที่ เป็นเนื้อผงองค์ใหญ่นะคะ องค์นี้ นี่นะคะ เป็นพระพิมพ์นี้เลย เป็นพระเนื้อผงนะคะ เก่าๆแห้งๆมันๆแบบนี้เลยค่ะสภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ สวยๆเก่าๆสภาพดีแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ พี่ๆขาด้านหลัง เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ขอบข้างเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ รายการที่สองค่ะ สามร้อย บาท เนี่ยนะคะ สามร้อย บาท รายการที่สอง รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามค่ะ รายการที่สามนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเก่าๆแบบนี้เลย ใบหน้าท่านสวยชัดเจนดูดีแบบนี้นะคะ ด้านหลังเหรียญเป็นแบบนี้ค่ะ มียันแบบนี้ด้วยนะคะ ด้านหลังเหรียญ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ สวยเก่าแบบนี้เลย นี่นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย ขอบข้างเป็นแบบนี้ค่ะ รายการที่สามนะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สี่ รายการที่สี่นี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้เลยนะคะ องค์นี้ ใบหน้าสวยดูดีชัดเจนแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ ใบหน้าสวยๆดูดีชัดเจนแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นปีสองสี่เจ็ดแปดค่ะ ด้านหลังเหรียญนะคะ เป็นปีสองสี่เจ็ดแปดสวยๆแบบนี้เลย เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ สวยๆเก่าๆมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการที่สี่นะคะ สามร้อยบาท รายการที่สี่ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้านี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสองค่ะ เนื้อโลหะสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสอง เนื้อโลหะสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย สวยเก่าสภาพดีเลยนะคะ องค์นี้ ใบหน้าท่านสวยๆค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ดอกจันสวยๆเลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการที่ห้าค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่หก รายการที่หกนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นปีสองสี่หกแปดนะคะ เออ ขอโทษทีค่ะ เหรียญหลวงพ่อกั่นปีสองสี่หกเก้า สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะ องค์สวยๆแบบนี้เลย องค์พระสวยๆสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ ไข่ปลาเลี้ยงสวยแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ เก่าๆแบบนี้เลย รายการที่หกนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่เจ็ดค่ะ พี่ๆขารายการที่เจ็ดนี้เป็นหลวงพ่อเดิมค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปี เป็นเหรียญเขาบอกว่าอะไรนะ เป็นเหรียญเทียนหยดหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้มาแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้มาแบบนี้เลย เป็นการเลี่ยมหนาๆแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่อี สวยๆสภาพดีใบหน้าชัดเจนนะคะ นิ้วมือนิ้วเท้ายังเห็นชัดเจนอยู่นะคะ ด้านหลังเป็นปีสองสี่เจ็ดสามค่ะ ด้านหลังเหรียญนะคะ เป็นปีสองสี่เจ็ดสาม สวยๆแบบนี้เป็นเนื้อโลหะสีทอง ขอบข้างเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ รายการที่แปดค่ะ เหรียญหลวงปู่อี่ปีสองสี่เจ็ดสาม เนื้อโลหะสีทองนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่แปด รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่เก้า เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำนะคะ กุเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ คราบเก่าๆ กุเก่าๆ ขึ้นเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ พี่ๆขา สวยเก่าสภาพดีแบบนี้นะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ รายการที่เก้า หลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำนะคะ กุเก่าๆแบบนี้ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่เก้า <coughs> รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบค่ะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่ใบหน้าท่านสวยๆแบบนี้เลย เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ เหรียญเก่าๆเลยนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปี ขอบข้างเป็นแบบนี้นะคะ ขอบข้าง นี่นะคะ รายการที่สิบนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบเอ็ด รายการหนึ่งหนึ่งนะคะ เป็นพระขุนแผนกุบ้านกลาง ปิดทองเก่าๆมาแบบนี้เลยนะคะ พระขุนแผนกุบ้านกลาง ปิดทองเก่าๆมาแบบนี้เลยค่ะ เป็นพระเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้นะคะ สวยเก่าแบบนี้เลย รายการที่สิบเอ็ดค่ะ พระขุนแผนกรุบ้านก่าง เป็นพระเนื้อดินปิดทองเก่าๆมาแบบนี้ รายการที่สิบเอ็ด สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบสอง เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ไม่ทราบพิมพ์นะคะ พี่ๆค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์นี้นะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ องค์นี้นะ เก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังมาสภาพเดิมๆเลยนะคะ เนี่ยนะ มาสภาพเดิมๆแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ รายการที่สิบสองนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบสาม เป็นเข็มกัดหลวงพ่อพรหมค่ะ องค์นี้ เป็นเข็มขัด เอ่อ เข็มกัดหลวงพ่อพรหมนะคะ สวยๆ กระไหล่ทองขึ้นเดิมๆเลยนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ ใบหน้าสวยชัดเจนดูดี กระไหล่ทองขึ้นเก่าๆเดิมๆทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นเข็มกัดนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะ สวยๆแบบนี้เลย รายการที่สิบสามนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่นี้นะคะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชค่ะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้มาแบบนี้เลย เหรียญพระพุทธชินราชนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้มาแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นตัวหนังสือค่ะ กระไหล่ทองขึ้นเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้ รายการที่สิบสี่ค่ะ กระไหล่ทองขึ้นเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ เนี่ยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้สวยๆแบบนี้เลย รายการที่สิบสี่นะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบห้าค่ะ รายการที่สิบห้านี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน คราบผิวเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ผิวเก่าๆสวยๆเขียวๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ คราบกุเก่าๆนะคะ ตามซอกทั่วทั้งองค์เลยนะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง เนี่ยนะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน เนี่ยนะ รายการที่สิบห้านะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินกุเก่าๆสวยๆมันๆแบบนี้ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทางช่องนะคะ พระบ้านบายหนูสุนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการเลยไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์ค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบห้าค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบหกค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระไม่ทราบที่ เป็นพระรูปหล่อไม่ทราบที่นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ สวยเก่าแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง ใต้ฐานนะคะเป็นแบบนี้นะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย รายการที่สิบหกนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบเจ็ด เป็นเหรียญหล่อนะคะ รายการที่สิบเจ็ด เป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่ค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหล่อไม่ทราบที่ สวยเก่าแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ เนี่ยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย รายการที่สิบเจ็ดนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบแปด รายการที่สิบแปดนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายค่ะ คราบกุคราบเก่านะคะ ทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย มวลสารสวยๆ เห็นชัดเจนดูดีนะคะ คราบฟองเต้าหู้ขึ้นเห็นชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เก่าๆเลยค่ะองค์นี้ นานๆจะมาสักทีหนึ่งนะคะ พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะ สวยเก่าสภาพดี หายากอยู่นะคะ หายากอยู่ เนี่ยนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้านี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์นี้ค่ะ ไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนื้อแห้งๆ เก่าๆแบบนี้เลย เม็ดแร่มวลสารลอยๆแบบนี้นะคะ เนี่ยนะ เม็ดแร่มวลสารลอยๆ เห็นชัดเจนดูดีแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เก่าๆสวยๆเลยนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงปีสองสี่แปดสี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อคงเนื้อโลหะสีเงินนะคะ ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่แปดสี่ สีสวยแบบนี้เลย ใบหน้าดูดีชัดเจน เส้นหน้าผากเส้นคิ้วนะคะ สวยๆแบบนี้ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเก่าสภาพดีค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ หนาๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ หนาๆแบบนี้เลย รายการที่ยี่สิบนะคะ สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สองหนึ่ง เป็นเหรียญหลวงพ่อ เอ่อ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินห้าองค์ค่ะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินห้าองค์แบบนี้เลยค่ะ เก่าๆสวยๆนะคะ มันๆสภาพใช้เลยค่ะ เหรียญนี้นะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินห้าองค์แบบนี้ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองนี้นะคะ เป็นพระเม็ด อ่า เขาเรียกอะไรนะ เม็ดขนุนนะคะ เนื้อดิน เม็ดพระลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ องค์พระเก่าๆนะคะ แห้งๆแบบนี้เลย เป็นพระเนื้อดินนะคะ สภาพใช้งานมานะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลย สวยเก่าดูดีแบบนี้เลยนะคะ นานๆจะเจอสักทีนะคะ พระลีลาเม็ดขนุนนะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปี เป็นพระเนื้อดินค่ะ เก่าๆแบบนี้เลย รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เออ ขอโทษทีค่ะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบสาม เป็นพระพุทธชินราชครึ่งซีกนะคะ นี่นะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นพระพุทธชินราชครึ่งซีกค่ะ สวยๆใบหน้าชัดเจนดูดีแบบนี้เลยนะคะ ใบหน้าสวยๆชัดเจนดูดีแบบนี้เลยนะคะ เป็นพิมพ์ครึ่งซีก ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลัง เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ สวยเก่าสภาพดีรายการที่ยี่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่ เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง ตัวเหรียญสวยๆเก่าๆเลยนะคะ ใบหน้ายังชัดเจนอยู่นะคะ ด้านหลังเหรียญเป็นแบบนี้ค่ะ คราบเก่าคราบกุคราบเขียวนะคะ ทั่วทั้งเหรียญเลยนะคะ เหรียญนี้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบห้า รายการที่ยี่สิบห้านี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อม่วงค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อม่วง เป็นเหรียญห่วงแบบนี้เลย เหรียญหลวงพ่อม่วงนะคะ สวยๆแบบนี้ เก่าๆเลยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ ด้านหลังเป็นตัวหนังสือแบบนี้ค่ะ เขียนว่าวัดบ้านทวนนะคะ เหรียญหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวน ตัวเหรียญเก่าๆแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบหกค่ะ รายการที่ยี่สิบหกนี้นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยปีหกเก้าค่ะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยปีหกเก้า เนื้อโลหะสีเงินเงินเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ เหรียญหลวงพ่อฉุยปีหกเก้านะคะ เนี่ยนะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้แบบนี้เลย รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยปีหกเก้า เนื้อโลหะสีเงินเก่าๆแบบนี้ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ด เป็นเหรียญหัวกะโหลกค่ะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นเหรียญหัวกะโหลกนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบปีนะคะ สวยเก่าแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะ เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ นะคะ ใบหน้าสีสวยชัดเจนดูดี สภาพเหรียญเคยผ่านการใช้งานมานะคะ ขอบข้างเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบแปด เป็นเหรียญพระพุทธไตรนะคะ เป็นเหรียญพระพุทธไตร เนื้อโลหะสีทองสีสวยแบบนี้เลย เป็นเหรียญพระพุทธไตรนะคะ ด้านหลังเป็นยันเป็นตัวหนังสือภาษาจีนค่ะ เนื้อโลหะสีทองเก่าๆมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆกันน้ำได้แบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆหนาๆแบบนี้กันน้ำได้นะคะ รายการที่ ยี่สิบแปด ค่ะ สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่ ยี่สิบแปด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ รายการที่ ยี่สิบเก้า นี้เป็นพระเนื้อชินไม่ทราบที่นะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เป็นพระเนื้อชินนะคะ ไม่ทราบที่ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ ใบหน้ายังดูดีอยู่นะคะ สภาพสวยค่ะ เนี่ยนะคะ สภาพสวยด้านหลังเป็นรอยผ้ามุ้งแบบนี้นะคะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ รายการที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ เป็นพระเนื้อชินไม่ทราบที่ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบเก้า รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ รายการที่ สามสิบ ค่ะ เป็นพระหูยานเนื้อชินลงอาปิดทองเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ พระหูยานเนื้อชินนะคะ ปิดทองเก่าๆแบบนี้เลย สวยเก่าสภาพดูดีนะคะ แห้งๆแบบนี้เลยค่ะ คราบกุเก่าๆตามซอกเห็นชัดเจนอยู่นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เป็นพระหูยานเนื้อชินนะคะ ปิดทองเก่าๆมาแบบนี้เลย สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ สามสิบ นะคะ สามร้อยบาท จบแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องพระบ้าน บายหนูสุนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันนะคะ ขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ